สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันดีแล้วครับ สวายสไตล์นายพุดครับ มื้อนี้ผมสิพามาลักจิ้งหรีดครับ อุปกรณ์นี่ผมเฮ็ดไว้ตั้งแต่คลิปก่อน ลักอยู่หม่องเก่านี่แหละครับ แต่ว่า เสาเสาไฟนี่ผมสิ เอาลงมาไว้ใกล้ๆครับ เดี๋ยวก่อนนี่มันตั้งขึ้นอยู่สูง ผมก็ได้เอาลงมาข้างล่าง ปกติมันสิตั้งอยู่จั่งซี้ครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิมาลักไอ้จิ้งหรีด สิเอาไฟลงให้มันต่ำ ต่ำกว่าเก่าครับ เราตั้งไว้แบบนี้เลย เอานอนลงใกล้ๆกะละมังเลย เพื่อให้มีให้แมลงมันมันลงดีครับ ไฟนี่สิเป็นไฟสีม่วงเด้อครับ เป็น หลอดแบล็คไลท์ครับ เพื่อพี่น้องเราอยากเอามาลองเฮ็ด ถามร้านหลอดไฟก็ได้ครับ หลอดแบล็คไลท์หลอดล่อแมลง นี่ครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมสิเอาน้ำมาใส่ ตอนค่ำก่อนครับ พ้อกันตอนค่ำครับ สวัสดีตอนค่ำครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้ แมลงครับ ที่ลักไว้ตั้งหัวค่ำแล้ว สิได้จักโต เสียงจิ้งหรีดก็ ฮ้องหลายอยู่ครับ นี่ครับ ได้หลายโตอยู่ครับ เป็นจิ้งหรีด พอได้ขัวอีกอยู่ครับ มีมีจิรอนะครับ จิรอจิโปม โอ้ยไต่ขึ้นแขนนะครับ จิรอ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ จิโปม อันนี้เขาขายตัวละสองบาทนะครับนี่ ตัวนี้ ตัวใหญ่ๆนี่ ได้หลายอยู่ครับ พอได้ขัวอยู่ นะ ยังใหม่ เต็มเลย เบิ่งรอบๆข้างๆเบิ่งครับ มีบ่ มีแต่เสียงมันฮ้อง เสียงมันอยู่หม้องใดบุนี่ นี่ครับ นี่ บินอยู่ข้างๆนี่ก็มี นี่ครับ อืม ไปแล้ว พอได้ขัวพอได้ทอดอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ